ยุยกะซัง พี่ดิวสวัสดีครับ สวัสดี พี่ดิวโปเกมอนฮอกกัวจุนโจกะเนะ การจับโปเกมอนราบรื่นดีไหมพี่ดิว どれどれポケモンがพี่ดิวが捕まえたポケモンの数はจำนวนโปเกมอนที่พี่ดิวจับก็คือ กุกยา ตกใจอะไรขนาดนั้น เสียงอะไรนั่นนี้อิมาโนะอะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไร เสียงอะไร หืม โอ้ เสียงอะไรเนี่ย ชิราไนนากิโกเอะ เสียงนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย 強いポケモンいたりして หรือว่าจะเป็นโปเกมอนที่แกร่งหรือเปล่านะ พี่ดิว声の出所を探してみよう ลองหา ว่าเสียงมันมาจากไหนกันเถอะこの辺危ない洞窟もあるからそこには行かないようにแถวๆนี้มันจะมีถ้ำที่อันตรายด้วยนะ อย่าเข้าไปแล้วกัน โอเคスマロトム安全機能があるけど鍵には気をつけてねก็คือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมันมี safety mode อยู่นะ แต่ว่าให้ระวังเหวแล้วกัน โอเค กดปุ่ม Y เพื่อเช็คว่าเสียงมาจากไหน โอเค ได้ยินเสียงอะไร น่าจะมาจากทางนี้หรือเปล่า หืม ใช่เลย โอ้ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ตัวอะไรน่ะ โอ้ มีน้องหมาสองตัว เบาเบา โอ้โห ตัวใหญ่กว่าที่คิด อืม อืม ดุดัน ร้องทีแผ่นดินไหวกันเลยทีเดียว อ้าว ตกเหว ดีนะ มือถือช่วย เอ็งเอ็งกันเลยทีเดียว เฮ้ย น้องน่ารัก แต่น่ากลัวนะ น้องจะกัดไหมเนี่ย น้อง ไหวไหมเนี่ยน้อง 謎のポケモンは力なく倒れているโปเกมอนที่แปลกประหลาดนี้ไม่มีแรงแล้วก็ล้มอยู่ 元気になるものあげようかเราจะให้อะไรให้เขาแบบว่าร่าเริงขึ้นไหม เอ่อ แซนด์วิชของคุณแม่สนใจกินแซนด์วิชไหม คุณแม่ให้มานะ เรายังไม่ได้กินเลยอะ อ่ะ กินแซนด์วิชไหม อืม ให้ กินเปล่า หิวเปล่า หิวเปล่า อะจ๊ะ กินไหมอ่ะ อร่อยนะ หอมมาเด้ โอ้โห เกือบโดนงับมือสิ อือหือ อือหือ อือ อร่อย อร่อย อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม <laughs> โอ้ มีถ้ำด้วย ไปไหนอ่ะ ไปด้วยดิ ฮัลโหล น้องจะไปไหนนะ หืม โอ้โห โอ้โห อุ้ย มีแสงด้วย เกิดอะไรขึ้น โอ้โห อือหือ แปลงร่าง แปลงร่าง อือหือ โห ยืนได้ด้วย อย่างเท่ คือแบบอย่างเท่อะ ดู ดูน้องเขาเดิน ดูน้องเขาเดิน ไม่รอเราเลยอะ พี่เดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะ ฝันดี ระวังโดนผมสวบหางนะ <laughs> โอเค ยุยกาซา โอยาซึมิ นอนหลับฝันดีนะ ไปด้วยสิ เหมือนน้องรอเราอยู่นั่นน่ะ หันมามองเราด้วย ไปด้วย <laughs> น้องน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย แต่ตัวใหญ่กว่าพี่ดิวนะเนี่ย น้องตัวใหญ่ๆดูสิ ดูน้องเดิน ดูน้องเดิน น้องไปไหนอ่ะ ไปด้วยดิ โอ้ย พี่ดิว เฮ้ พี่ดิว โอ้โห อยู่ข้างบนนั่นเหรอ เนโม อิตะ พี่ดิวไดโจบุ เคกะชิเตไน พี่ดิวไหวไหม ไม่ได้บาดเจ็บใช่ไหม ไดโจบุ ไม่เป็นไรหรอก ไหวอยู่ よかった本当に心配したเป็นห่วงมากเลยนะ私が声の出所探そうと言い出したからเพราะฉันนี่แหละบอกว่าให้หาเสียงอะไรแบบนั้นน่ะ เออ今はとにかくこの状況を解決しないとไม่สิ ตอนนี้เราต้องแก้สถานการณ์นี้ก่อนどうにか上まで登ってきて近くに来てくれたらเอ่อลองหาวิธีปีนขึ้นมานะ ถ้ามาใกล้ๆแล้วเนี่ยโปเกมอนの技で引っ張り上げるからถ้ามาใกล้ๆเดี๋ยวจะใช้วิชาของโปเกมอนดึงขึ้นมาให้ โอเค พี่ริวの前に歩いてるポケモンは何？強そう。โปเกมอนที่เดินข้างหน้าพี่ริวคืออะไรอ่ะ ทำไมมันดูแกร่งจังเลย ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันแกร่งมากเลยนะ คือแบบว่าดุดัน วางของก่อน แวบ ไม่รู้แหละ เจอตัวอะไรก็จับไว้ก่อน น้องรอก่อนนะ ขอจับตัวนี้ก่อน ยังกือสึ ไหนอะพอดี ดูน้องรอเราด้วยอ่ะ น่ารักไหมดูสิ เพื่อนๆดูสิ น้องรอเราอยู่ตรงนั้นน่ะ ขอจับก่อนนะ โปเกมอนเกตโตดาไซ จึ๊ด กิ้ง ย่า ยังกือสึโอสกาไมตา โอ้เย่ ได้โปเกมอนใหม่ วายวาย ยังกือสึ อุโรสกิโปเกมอน 灯台のほとんどが胃袋。毎日同じルートをうろきすぎ、新鮮な餌を探し回る。ร่างกายส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นกระเพาะอาหารครับทุกคน ในทุกๆวันมันจะเดินที่เดิมๆเพื่อที่จะหาอาหารที่มันสดใหม่ ยังกือซึน่ารัก ยังกุจิ เอ อ่า เอาแทนตัวไหนดีอะ เก็บตัวไหนดีนะ อ่ะ เก็บเบคอนไว้ก่อนแล้วกัน yes คือน้องรอเราอ่ะ น่ารักอ่ะ มีอะไรให้เก็บเราต้องเก็บให้หมด โอ๊ะ ดิกุดะ ใช่ไหม อ้าว <laughs> น่ารักอ่ะ ใช่ไหม ใช่ ดิกุดะ ใช่ไหม ถูกต้อง ดิกุดะ จริงๆด้วย น่ารัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ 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 ต้องเก็บ นี่เนี่ย โอเค ดิกุดะ น่ารักมากเลย สุนัขเกะ ดิกุดะ เกตโตดะไซ ปองปอง เย้ ดิกุดะโอสกาไมตา อุ้ย พี่ริวชอบตัวนี้เลยนะ ตัวเนี้ย ต้องเก็บไว้เลี้ยง ต้องเก็บไว้เลี้ยง ดิกุดะโมกุระโปเกมอนเป็นตัวตุ่นนะครับ 地下いちメートルくらいいちメートルくらいを掘り進み、木の根っこなどをかじって生きる。たまに地上に顔を出す。ก็คือเขาจะขุดหลุมลงไปใต้ดินประมาณ หนึ่ง เมตรในการใช้ชีวิต ส่วนใหญ่ก็จะหาพวกรากไม้กิน นานๆที่จะโผล่ออกมา はい。ดิกุดะ ดิกุดะ ดิกุดะจี น่ารัก พี่ดิวชอบตัวเนี้ย เดี๋ยวได้เลี้ยงตัวนี้แหละ เป็นตัวหลัก <laughs> เราได้ตัวหลักแล้ว ดิกุดะจิ อืม โอ้ย ตัวหลักของพี่ริวเลยแหละ ดิกุดะเนี่ย อ่า น้องไปไหนแล้วอ่ะ อะไร อ้าว น้องยังอยู่ โอเค เฮ้ย ลูกบอล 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 มีของเราต้องไปเอา อุ้ย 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 น้องหมาพาพวกมาเต็มเลยอะ ไหวไหม ไหวไหม อุ้ย มาเยอะเลยอะ แย่แล้ว แย่แล้ว อือหือ ดุ หนีไปหมดเลย น้องดุ น้องดุ ตามเข้ามา อารมณ์ประมาณนั้น เดี๋ยว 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 อารมณ์ประมาณว่าตามข้ามา ไปไหนหรอ โอ้โห ดุ สุดยอด พี่ริว気をつけて何か来てるよพี่ริวระวังมีอะไรบางอย่างผิดปกติกำลังมุ่งไปไป ต้องเจออะไรแน่เลยอะบอสหรือเปล่า อุชิโร่อุชิโร่ข้างหลังข้างหลัง อุ้ย มันพาบอสมาเหรอ ลูกาใช่แน่ๆ เอาละสิ ทาทาคาอุเลเวลสี่สิบบ้าไปแล้ว ไม่ไหวมั้ง เลเวลสูงจัด เลเวลสี่สิบอะ ไม่ไหว อ๋อ อุ้ย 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 โอ้ย อุ้ย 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 อย่างเท่ โอ้โห เอาสิ เอาสิ ไม่หนีแฮะ เรียกลูกน้องมาอีกต่างหาก แย่แล้ว โดนลุม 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 แย่แล้ว แย่แล้ว ทำไงดี หืม โห มาเยอะเลยอะ ไม่น่ารอดแล้วล่ะ มาเป็นฝูงเลย เอาไง เอาไง เฮ้ย เฮ้ย อ้าว โดนอุ้ม โอ้ย ทางนี้ โคจิอิโซยเด มาทางนี้เร็วเข้า โอ้ย เขากระโดดขึ้นไปเลยเหรอเนี่ย ปรบมือให้กระโดดสูง เยี่ยม รอดตาย น้องช่วยเราด้วยอ่ะ น้อง น้องฉลาดนะเนี่ย อุ้มเราขึ้นมาได้เสยเลย すっごい身のこなし危機一髪だったねเป็นการเคลื่อนไหวที่สุดยอดไปมากไปสุดยอดมากๆเลย เกือบไปแล้วไหมล่ะ หืม ไปไหนอะน้อง ไปไหน เอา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 พลังชีวิตหมดแล้วดูท่าล้มอีกแล้ว วะไดโจบุไหวไหมเนี่ย力を使い果たして疲れちゃったのかなหรือว่าใช้พลังไปจนหมดจนเหนื่อยหรือเปล่านะなんだろうこのポケモン元トカゲってポケモンに似てるけどว่าแต่โปเกมอนนี้มันโปเกมอนอะไรเนี่ย จะว่าไปก็เหมือนกับโมโตโทคาเกะนะこんな姿見たことないแต่ไม่เคยเห็นเลยอะร่างแบบเนี้ยいきなり形が変わったけど大丈夫かなเอ่อเหมือนเขาเปลี่ยนไปแล้วอะไหวไหมเนี่ยわからないไม่รู้เหมือนกันพี่ริวนี่もわからないんだพี่ริวก็ไม่รู้หรอっていうか本当無事でよかったแต่ว่าดีนะที่ปลอดภัยกันอะโอ้มาแกนซังสวัสดีครับこんばんはคานกคุพันซังこんばんはสวัสดีนะครับベルが相手に謎ポケモンと息ぴったりじゃん。そんなことないよ。えー、この子に指示出してなかったのนี่เธอไม่ได้ออกคำสั่งน้องตัวนี้เลยเหรอ ใช่ น้องเขาคิดเองทำเองหมดเลยอะ まだピリオのポケモンになったわけじゃないんだแต่ว่ายังไม่ได้เป็นโปเกมอนของพี่ริวสินะ โอ้โอ้ ลุกขึ้นมาแล้ว อ่ะよかったちょっと元気出たみたいโอ้ดีนะเหมือนร่าเริงขึ้นมาหน่อย さっきの謎の声正体はこの子だったのかなเสียงแปลกๆเมื่อกี้ก็คือเสียงของน้องคนนี้ใช่ไหมนะ แกอสใช่แน่เลยแกอสเนี่ย คือ見れば見るほど不思議なポケモンだねจะดูกี่ครั้งก็รู้สึกเป็นโปเกมอนที่น่าสนใจมากเลยนะ พี่ริวのポケモンになったら絶対勝負させてねถ้าเป็นโปเกมอนของพี่ริวเมื่อไหร่แล้วก็ขอต่อสู้ด้วยแล้วกันนะもしもの時のために連絡先交換しとこก็เผื่อไว้นะเราแลกเปลี่ยน เบอร์โทรกันเถอะ โอเคแลกเบอร์強いポケモンと戦うための技覚えさせる道具もあげとくよเดี๋ยวจะให้ของด้วยนะเอาไว้แบบว่าเป็นเป็น skill อะสปีดสตาร์ วาซามาชินซันจูนิบัมว้าว วาซามาชินは一回使うとなくなっちゃうから注意してねเจ้าตัวไอเทมนี้ใช้แล้วมันจะหายไปนะระวังด้วย大変な目にあったしちょっと休憩ลำบากมากเลยเดี๋ยวไปพักหน่อยเถอะ 灯台に登って一休みだเดี๋ยวเราขึ้นไปบนนั้นแล้วก็พักกันหน่อยนะ